สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC นะคะ สุขุสุคนนะคะที่ กำลังเบิงช่องหมอลำเก๋ในตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เก๋กำลังเดินทางไป ว่า <laughs> สิไปล่ำค่ะพี่น้องสิไปซ้อมวันนี้พอดี <laughs> พ่อสวไปคืนทางบุญ
พี่น้องเบิ่งเอา
ลองดู โทษดักกลางทางสิมาส่งพี่น้อง
มันเป็นแบบว่าใจหายไหมพี่น้องเอาเบิ่งเอามันเป็นใจหาย
เธอคิดถึงฉันใช่ไหม
ฉันคิดถึง
<laughs> อะไรนะ
ฉันก็ซื้อกาแฟมาฝาก
ว้าวว้าวว้าว
อันนี้ให้แก้วด้วยนะคะ
ว้าวขอบคุณค่ะขอบคุณพศนะคะพี่น้องมึงด้วย
พี่น้องหนูแบบหำห้อนแห้งแบบว่ามันบ่มีหมูนะสู
<laughs> ว่าอยู่ต้องตอนน้ำมอนผู้เบาเก่านะคะ อันนี้เพื่อนสาวนะคะ
อันนี้นางจะไปแล้วนะคะ
มาดักกลางทางพี่น้องมึงด้วยพ่อกันอยู่กลางทางเลยเนี่ย
บอกกันอยู่กลางทาง
อยู่กลางทางแบบว่านั่งมาส่งค่ะ
เธอสิมาบ่ได้เอา
ฉันจะมาวันที่5ไง
วันที่5เจอกันอีกจักมือปะ
พี่น้อง
นับมือพี่น้องนับมือ
อดเอาอดเอาอดเอา คิดหอดก็อดเอา
นับมือนะคะฝากกลับมาเด้อนะอันนี้ของฝากให้อาจารย์พรชัย
ของใคร อ๋อของอาจารย์พรชัย
ฝากไปให้พ่อนะคะ
ค่ะ
พี่น้องเบิ่ง
เด็กของฝาก อดเอาที่หน่อยฉันก็อดเอา เอาอย่างก็เบื่อแท้
ย่านนั่นย่านอยากนอนก็เลยอันซื้อกาแฟเพราะว่าออกมาซื้อกล่องพอดีก็เลยถามเอ้า
ฉันก็ว่าสิอันดิ่งตุงเลยไงก็หมาย
ใช่จะได้ไม่ต้องจอดไงแล้วก็บ่ต้องกินอิ่มเพราะว่า
ยังไม่ได้กินข้าวสักคำเลยตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งแล้วพี่น้อง
มันสิอยากนอนบ่ต้องกินอิ่ม
แน่น ก็สิงมๆเศร้าๆไปคือเก่าจักสิถือก็ว่าถือ
โอเค
โอเค
ขับรถดีๆเด้อ
จ้า เอาไปส่งหาหน่อยมันสิ
ว้าย ค่าน้ำมันเอาในเหล็กนะคะ
ไปไปไปเดินทางปลอดภัยบอกอย่าขวางน้ำ
นางก็จะไปแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเธอสัญญากับฉันก่อน
สัญญาว่า
ฉันกลับมาเธอต้องพาฉันไปเที่ยวงานทุ่ง
เออได
พาฉัน้ไปเล่นเครื่องเล่น
โอเค
โอเค
เธอจะสัญญากับฉันก่อน
ว่า
กลับมาเราจะไปแข่ง ไปแข่งเฮ็ดแนวกินกันอยู่หน้าแม่
โอเค
ไปแข่งเฮ็ดแนวกิน
โอเค โอเคเดี๋ยวเจอกัน
โอเคนะคะเดินทางปลอดภัยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ค่ะพี่น้องนั่ง คิดหอดพ่อสัว โอ้ยพ่อสัวกันจะเป็นดีให้ อยากจะมูอยากนอน แล้วก็จะเดินทางแล้วนะคะ คือ นางมาส่งตอนแรกเกียออกมาแล้วค่ะพี่น้อง นั่งก็เลยขับรถออกมาโทรมาว่าเธอไปออกไปพะนะ อันก็เลย ว่าฉันยุ่น แหนมเนื่องพะนะนั่งก็เลย <laughs> นั่งมาส่งนะคะ มาส่งกลางทางโอ้พี่น้องได้เกี่ยวอเมซอนความมาดูโอ้พ่อสัว เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน พอดีล่ะ บ่มีแก้วส่วนตัวกินน้ำ เอา เขาเปิดยังไงอะ นี่ไง นางคือสิคิดฮอดเนาะ ไปก็บ่โดนดอก นางย้านหมู่นอนกลางทาง ขอบคุณเพื่อนเอก <laughs> เพื่อนเอกนะ ขอบคุณ พศ เพื่อนไก่นะคะ แต่อีหมวดเงียบเงียบพี่น้อง มันไปไสของมันซั่นเด้ เงียบหลายมื้อแล้วอีหมวดนั่น ขนาดเก๋สิไปลำมันก็ยังบ่ทักมาหามาถามเลย ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่มันกลับบ้านงวดว่างั้นน่ะ มันก็เงียบก็มิดไปเลย หมู่ทักก็บ่อ่าน อ่านอยู่ก็บ่ตอบ โดนบักคักเลย หายเงียบเป็นอาทิตย์แล้ว นางสิมีอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ เบิ่งทรงนี่ สิมีความผิดหรือว่าเฮ็ดอิหยังผิดกับหมู่บ่ หรือว่าเป็นหยังบ่ จั่งซี้น่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะ ที่ให้กำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้ตลอดมา แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนที่ให้กำลังใจพร้อม ที่แนะนำหลายๆ อย่างนะคะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องการเรื่องงาน แล้วก็เรื่องส่วนตัว เรื่องชีวิตประจำวันจั่งซี้ ก็ขอบคุณนะคะพี่น้อง เพราะว่าคนเฮามันก็ถืกช่วงวิกฤตเนาะ ถืกช่วงวิกฤต ถืกไผก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง เพราะว่าเรื่องแบบนี้มัน ถ้าคนโดนถึงจะรู้จั่งซี้แหม บางครั้งพี่น้อง การที่เราอยู่คนเดียวนะคะ การที่เฮาอยู่คนเดียว บางครั้งมันก็ฟุ้งซ่าน หรือว่าเป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าเป็นโรคเครียด คิดไปนานาจิตปะทะ คิดไปเนี่ยล่ะ เก๋ก็เลยเข้าใจว่าเป็นหยังเขาเจ้าถึงฆ่าตัวตายได้ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็โรคเครียด แล้วก็โรคแบบว่า มันหาทางออกบ่ได้ก็มีจั่งซี้แหม แต่ว่าเฮาก็ดีตรงที่ว่ามาพ้อหมู่ หมู่คอยสนับสนุน แล้วก็หมู่อยู่เคียงข้าง หมู่ให้กำลังใจตลอดนะคะ แล้วก็ FC พี่น้องสุขุสุขคน พ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นในประเทศไทย แล้วว่าต่างประเทศนะคะ พี่น้อง ก็ขอบคุณจากใจจริงนะคะ EP 3 EP 4 ก็ให้พี่น้องติดตามคือเก่าเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า EP นี้เงียบเงียบ <laughs> EP นี้เงียบเงียบ พี่น้องข่อยไปทางใดหมด กำลังใจอยู่ไส สิได้ประกาศว่าขอบคุณคือเพิ่นบ่นี่ ตอนนี้กำลังออกจากอุดรค่ะพี่น้อง เดินทางจากอุดรสู่ร้อยเอ็ดนะคะ เก๋ว่าสิไปตั้งแต่มื้อวานแล้วนะคะ ก็เลยขับรถออกมาแล้ว มื้อวานนี่ ขับรถออกมาแล้ว บัดนี้หมู่ก็เลยโทรมาว่า มึงอยู่ไสพะนะ หมู่โทรมา เก๋ก็เลยว่ากำลังสิออกบ้าน กูนิ้วขาดพะนะ ด้วยความตกใจเนาะว่าหมู่เป็นหยัง ก็เลย มึงเป็นอิหยัง มึงเว้ากูฟังแหน่ มึงเป็นอิหยัง มันเลยว่ากูนิ้วขาด กูไปซ่อมไฟ บัดนี้ก็ไปเอาบันได บันไดมาซ่อมไฟ บัดนี้พอดีบันไดน่ะมันค้ำอยู่ฝ้า อยู่ฝ้าหรือว่าเพดานนี่ล่ะพี่น้อง เขาเอิ้นอิหยัง บัดนี้กระเบื้อง มันค้ำกระเบื้องฝ้าอยู่ บัดนี้มันเลยดึงบันไดออกมา ฝ้าก็เลยตกมาใส่เจ้าของ ถ้าบ่แม่นอันนี้ก็ ถ้าบ่แม่นนิ้วขาดก็คือสิไฟช็อตตายพี่น้อง เพราะว่าหยัง นางอยู่บ้านผู้เดียว นางอยู่บ้านคนเดียว แล้ววันนั้น มื้อวานนี้นางสิซ่อมไฟพี่น้อง บังเอิญ นางก็เลยโทรหาแม่เต้ย แม่เต้ยก็เลยให้ช่างไฟมาเฮ็ดให้ ปกตินางสิเฮ็ดเอาเองนะคะ นางคนนี้นางสิเฮ็ดเอาเอง นางสิบ่พึ่งพาอาศัยไผง่ายๆ บัดทีนี้ช่างไฟก็เลยมาเฮ็ดให้ บัดนี้ช่างก็เลยบอกว่าไปเอาบันไดมา ผมสิเฮ็ดให้ บัดนี้เพิ่นก็เลยไปเอาบันได บัดนี้กระเบื้องก็เลยตกสักมือเพิ่น เป็นนิ้วนางข้างซ้ายค่ะพี่น้อง กระดูกร้าวค่ะ กระดูกร้าว เล็บหลุด เล็บหลุดไปเลย ถ้าแม่นบ่นั่น นางก็สิถืกไฟช็อตพุ้นล่ะ ใส่ไฟช็อตก็สิอยู่ผู้เดียว ก็สิบ่มีผู้ใดเห็นอีกบัดนี้ ก็ไคอยู่ที่นางยังโทรหาแม่เต้ยอยู่ ก็ถือว่าโชคดี ฟาดเคราะห์ ฟาดเคราะห์ไปนะคะ ก็ให้เพิ่นสาวหายเร็วๆ เด้อ ฟ้าวไปร้องไปรำนำกัน ตอนแรกอะว่าสิพานางไปเป็นพิธีกร ไปเป็นพิธีกรเพชรลำเพลิน มันก็เลยเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนนะคะ ก็ให้ พ.ศ. หายเร็วๆ เด้อ สิได้ไปหาเงินหางาน เนี่ยเพิ่นว่าแฮ่งทุกข์แฮ่งซ้ำพี่น้อง บางครั้งมันก็บ่ได้ทุกข์หรือว่าจนตรอกเสมอไปนะคะพี่น้อง ขอแค่ว่าเฮามีแฮง แล้วก็กำลังสู้ กำลังใจสำคัญที่สุดนะคะพี่น้อง เก๋ก็ถือว่าเก๋โชคดีอยู่ที่ยังมีหมู่เคียงข้าง แล้วก็มีพี่น้องคอยเคียงข้าง คอยอุดหนุน คอยอุปถัมภ์ แล้วก็ขอบคุณพี่สาวที่อยู่ต่างประเทศ ที่เพิ่นคอยซัพพอร์ตทุกสิ่งทุกอย่างให้น้องสาวคนนี้ ได้ลืมตาอ้าปากได้นะคะ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้อง อย่าลืมเด้อ EP 3 วัน EP 3 วันที่ 4 นะคะ พี่น้องคะ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตร ฟ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ พอได้ให้ศิลปินของเฮามีกำลังแรงใจ เฮ็ดคลิปต่อไป เฮ็ด EP ต่อไปนะคะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดกลุ่มปิดจั่งซี้ หมอลำก็บ่มีรายได้ค่ะพี่น้อง ถ้าสิมาถ่าให้ประเทศเปิดนี่ ยากอยู่ดอกเนาะ เบิ่งทรง กะจั่งใดกะรถหลายค่ะพี่น้อง กะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณนางเอกไก่บัวแก้วนำนะคะ ที่มาส่ง <laughs> นางก็สิไปแพ็คของนะคะ นางขายกาแฟ แล้วก็พวกดีแม็ก ยาสมุนไพรนะคะ เกี่ยวกับร่างกายนี่นะคะพี่น้อง วันนี้นางก็เอาของมาฝากอาจารย์พรชัย แล้วก็เอาซื้อกาแฟมาฝากเก๋ด้วยนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเก๋เดินทางก่อน เพราะว่าตอนนี้รถมันหลายนะคะ ตอนนี้หญิงเดี่ยวบิน หญิงเหล็กบินเดี่ยวค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณสำหรับยอดวิวที่พี่น้องเบิ่งเข้ามานะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ลีลาวดีขายก้อย ฝากติดตามในเด้อค่ะเด้อ <laughs> เฮ็ดเล่นๆ ได้ยอดวิวเป็น 2 ล้านพุ้นนะ โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้องมักของแปลก ไปแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย